สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมจะมารีวิวรถคันใหม่แล้วก็ map ใหม่นะ ใน map เอ่อเอ่อ A Dusty Trip นะครับทุกคน โอเค ซึ่ง มันก็เพิ่งอัปเดตไปเมื่อคืนนะครับ ก็คือทำ Roblox ล่มไปเลยนะครับ ประมาณตอนประมาณห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนนี่แหละผมจำไม่ได้ แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์พวกนี้อัปเดตมาใหม่นะ ซึ่งเฮลิคอปเตอร์เห็นผมเห็นคนสุ่มเป็นประมาณสองหมื่น Robux เขายังไม่ได้เลยครับ ซึ่งยีไปหาสุ่มอยู่นะผมว่ามันน่าจะออกยากอยู่ โอเค และนี่เป็น quest รถ อาร์ วี อะไรนะผมยังไม่ได้ทำเลยโอเค รถคันใหม่จะเป็นรถ Stinger นะครับเห็นปะ โอเค รถ Stinger นะ เดี๋ยวผมลองขับดูดีกว่า แล้วก็จะไปเล่น map ใหม่เลยนะครับ เป็น map ย่อนะครับ ผมไม่ได้จะจบหรอก ผมขับแป๊บเดียวให้ทุกคนดูนั่นแหละเพราะว่าผม ส่วนตัวผมไม่น่าจะขับได้นานขนาดนั้นนะครับ ผมน่าผมยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ ใครมี trick ใครมีแบบเทคนิคอะไรต่างๆ ก็เอามาบอกกันได้นะ เออ อาหารเหรอ อาหารจะไปไหมเนี่ย เฮ้ย <laughs> จูบเลย ชิ จูบตัวนะ เออ ไหนรถเรานู่นรถเรานะครับ อืม map map สวยครับทุกคน map สวยดี แต่รถเราอยู่ไกลจัง จะเอากล้วยไปแค่อันเดียวพอนะ พี่บอกนะว่าน้ำมันอยู่ในบ้านนะผมต้องกลับไปเอาน้ำมันนะนะ อืมไหนหม้อน้ำอันนี้หม้อน้ำอุ้ย หม้อน้ำแปะตรงไหน หม้อน้ำไว้ตรงไหน อ้าว หม้อน้ำไว้ตรงไหนทีนี้ เนาะเฮ้ยหม้อน้ำไม่ไหนนี่ ผมหาที่วางหม้อน้ำไม่เจอ อ๋อตรงนี้ อืมแล้วก็ ใส่ล้อ ใส่ล้อนะครับผมคิดว่ารถคันนี้น่าจะแรงนะดูดิ ดูจากดูดิแบบดูจากรถแบบออกออกแบบเป็นทรงแบบ ทรงรถแข่งทรงแบบทรงสปอร์ตเลยอ่ะมีสองที่นั่งอ่ะ ในท้ายปิด ประตู ติดอะไรให้เรียบร้อยครับแล้วก็เดี๋ยวป่วยผมแฝงสักลูก เออ อ๋อ อะไรอ่ะ อ๋อเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า ทำไงอ่ะ โอ้ งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าใหม่แล้วก็เดี๋ยวตัดมาตอนที่ผมก็รู้สึกเลยนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมมาแล้วแต่ว่าผมยังไม่ประกอบรถให้เสร็จนะเพราะว่าว่าผมจะมีอะไรคุยกับคนดูอยู่ก็คือ เออผมคิดว่าถ้าสมมติว่าเราไปถึง สี่ร้อย subscribe แล้วอะ ถ้าเราไปถึง สี่ร้อย subscribe แล้วผมผมคิดว่าผมแบบจะแจก Robux นี่ไหมทุกคน เพราะว่า ให้ทุกคนกดเข้ากลุ่มผม กดเข้ากลุ่มผม แล้วก็กด subscribe ผม แล้วก็เดี๋ยวเข้าดิสมาครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ give away ครับ มัน นะเป็นกดกดกดปุ๊บแล้วเรามันก็จะสุ่มว่าใครใครจะได้ครับ แล้วก็กฎกติกาของคนของคนที่จะมีโอกาสรับ Robux นะครับ หนึ่ง เข้ากลุ่มนะครับ เข้ากลุ่มใน Roblox นะครับผมเข้ากลุ่มใน Roblox สอง กดติดตาม นะครับผมสามเฮ้ยสองเฮ้ยสองหรือสามข้อ ก็คือกดติดตามเข้ากลุ่มแล้ว แล้วก็ กดติดตามเข้ากลุ่มแล้ว แล้วก็กดไลค์ กดไลค์นะครับผมกดไลค์เดี๋ยวผมจะสุ่มสุ่มถามหรือผมจะสุ่มนะครับ เดี๋ยวสุ่มดูว่าเออคุณกดไลค์คลิปผมแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้ เอาแบบนี้นะครับ ถ้าคนไม่ได้กดติดตามหรือว่าไม่ได้กดเข้ากลุ่มใน Roblox นะ ก็จะเอ่อเสียสิทธิ์ไปนะครับ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ทุกคนเข้าไปใน Discord นะ Discord แล้วก็ไปกด Give Away นะครับ ไปกดว่าเออคุณจะได้อย่างนี้นะคุณจะแบบสุ่มสุ่มว่าใครจะได้ Robux นะครับ โอเคแล้วก็ อันนี้อันนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ากฎของคนนะแต่ว่าในที่ต้องมีคนยี่สิบคนขึ้นไปนะครับ ถึงผมจะเริ่มการ Give Away นะครับ อ๋อผมยังไม่ใส่เครื่องยนต์เลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเติมน้ำมันกันละกัน อืม เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน เอ๊ะมันมันต้องใช้แก๊สใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราถ้าไม่ถ้ามันใช้น้ำมันอะไรอื่นแล้วผมเติมนี้ไปมันจะใช้ได้ไหมเนี่ย ไม่ผิดหรอกมั้งผมว่า โอเค แล้วก็ผมลืมใส่เครื่องยนต์สักนิดแหละ ปิดนี้กันโอเค แล้วก็ใส่เครื่องยนต์ใส่หม้อน้ำ โอเค แล้วแปะเรียบร้อยเอากล้วยไปลูกเดียว อุ้ย วู เสียงเครื่องใช้ได้อยู่นะครับ เช่นเคยครับ รถถอยหลังไม่ได้สุดยอด เอารถถอยหลังไม่ได้ทุกคน ผมได้โอ้ผมได้เอาไปถ่ายรถอีกแหละ ในโทรศัพท์มันไม่แก้บั๊กสักทีไอ้ไอ้ที่เป็นบั๊กรถถอยหลังไม่ได้ครับ อ่ะเรียบร้อย โอเค ก็เดี๋ยว ผมจะขึ้น เอ่อ กฎกติกาให้ดูนะว่าทุกคนต้องมีอะไรบ้างเฮ้ยทุกคนจะต้องทำอะไรบ้างถึงจะมีสิทธิ์ในการรับหนึ่งร้อย Robux นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขึ้นบนหน้าจอไว้ให้ โอเคคราวนี้จะมาอธิบายแบบรวบรัดนะครับก็คือกฎกติกาคือสมมติว่าช่องผมมีผู้ติดตามสี่ร้อยแล้วแต่ว่าคน edit พอร์ตยังไม่มียี่สิบคนนะครับแต่ว่าถึงสี่ร้อยแล้วแต่ว่าคน edit ก็ยังไม่ยังมีไม่ถึงยี่สิบคนผมจะไม่เริ่มกิจกรรม อย่างที่สองคุณจะต้องเข้ากลุ่มของผมที่ผมแปะไว้ใต้คลิปทุกครั้งก่อนนะครับอย่างที่สามทุกคนต้องกดติดตามอย่างที่สี่ทุกคนต้องกดไลค์ทุกคลิปนะครับแล้วผมผมไม่ได้สุ่มถามว่าเออคุณก็กดคลิปนี้แล้วกดคลิปนี้หรือยังแล้วก็ อาจจะมีเอ่อกฎกติกาอื่นๆเพิ่มเพิ่มขึ้นมาในอนาคตนะครับผม ก็รอดูนะครับซึ่ง ถ้าใครที่มี เอ่อคุณสมบัติไม่ไม่เข้ากับสี่ไม่ไม่เข้ากับสามข้อนะครับก็คือเข้าต้องเข้ากลุ่มแล้วก็ติดตามแล้วกดไลค์ถ้าคุณขาดสักสักข้อหนึ่งอ่ะผมจะตัดสิทธิ์คุณนะครับผมแล้วผมไปหาผู้โชคดีคนใหม่นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็ปฏิบัติตาม กฎกติกาแล้วก็กดเข้า ดิสที่อยู่ ใต้คลิปไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับโอเคเข้าดิสที่อยู่ใต้ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมโอเค ไปดูคลิปกันต่อเลย ก็ตามนั้นนะครับตามที่ผมขึ้นไว้ให้ ก็คือทุกคนต้องทำตามกฎที่ผมขึ้นไว้ให้เลยโอเคแล้วก็ตอนนี้ปัญหาของเราก็คือ รถมันถอยหลังไม่ได้นะครับ วิ่งไปได้ละโอเค มาดูกันว่ามันจะเร็วแค่ไหนนะครับ โอ้ โห เร็วนะทุกคนดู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 ตรงดูตรงไหนนี่เข็มเข็มเข็มไม้มันดิ โคตรไวอ่ะ โอ้ไวไวมากไวมาก เดี๋ยวเราจะขับไปสักพันเมตรไหมทุกคน ขับสักพันเมตรเนาะ นะพอดี น้ำมันผมมีเท่าไหร่เอ๊ะไอ้ตัวนี้มันบางผมมองไม่เห็นว่าผมมีน้ำมันเท่าไหร่ อ่านั้นเป็นตู้สุ่มนะครับ โอ้เร็วมากเร็วมากทุกคนโคตรเร็วอ่ะ โอ้เดี๋ยวผมปิดเสียงเกมนะเดี๋ยวคนดูรำคาญเดี๋ยวคนดูรำคาญเสียงเกมนะครับ โอเคผมปิดเสียงเกมละ เปิดข้างหน้าอะไรนะ โอ้ก็หันลงไม่น่าไม่น่ามีของนะอุ้ยมีของมีของ เดี๋ยวแต่ผมจะไม่จอดแวะนะผมจะแบบพาทัวร์แม่ไปใช้ ว่าของมันก็น่าจะเป็นแบบ drop เหมือนเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนว่าเออ แบบนี้จะมีตัวตัวใหญ่นะครับผม อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันโอเค แบบนี้มันจะมีตัวใหญ่นะครับเหมือนว่าเป็นตัวแบบเป็นซอมบี้แต่ว่ามันมีกล้ามอะครับทุกคนโคตรโหดอ่ะ โอ้ยรถโคตรเร็วเร็วมากเร็วมาก อ๋อจะมีกล้ามนะ ถ้าแบบมันน่าจะถึกกว่าตัวปกติ นะครับ ข้างหน้ามัน เป็นเสาไฟแนวยาวเลยนะครับ อุ๊ย รถมัน control ยากนะครับ เหมือนรถมันแบบว่า เหมือนรถมันหนักอะ รถมันหนักเลี้ยวปุ๊บมันก็เทน้ำหนักไปอีกฝั่งหนึ่งแหละมันก็ค่อนข้างหนักนะ control ยากอยู่นะครับ จะถามว่าเร็วไหมก็โคตรเร็วอะเร็วกว่าคันปกติเป็นร้อยร้อยเท่าครับ อุ้ยอุ้ย เอาแล้ว อุ้ยโอ้ย <laughs> เว้ยรถคว่ำทุกคนรถคว่ำ อุ้ย โหรถคว่ำเลยทีนี้ เห็นบ้านอยู่แถวนู้นโอเค แล้วก็คลิปนี้ก็มารีวิวอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน มารีวิวอะไรประมาณนี้ก็ ถามว่าแบบนี้สวยกว่าไหมผมก็คิดว่าเออมันดูร่มรื่นกว่า ดูร่มรื่นมาดูแบบ สดชื่นอ่ะ รถคันนี้ก็เร็วนะครับถ้าใครทันรถถ้าใครทันรับรถเมื่อคืนก็คุณโชคดีนะครับ ส่วนใครไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับผมว่าเดี๋ยวมันก็มีกิจกรรมในอนาคตเองนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ไม่น่ามีอะไรนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับกด subscribe ให้ถึงสี่ร้อย subscribe นะครับผมแล้วผมจะแจก Robux ให้คนดูนะครับผมจะแจก Robux ให้หนึ่งคนนะครับผมจะสุ่มจะสุ่มหนึ่งคนที่จะได้รับ Robux หนึ่งร้อย Robux นะครับผม โอเคแล้วนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ บ๊ายบายลาไปด้วย รถที่คว่ำอยู่นะครับบ๊ายบาย